สวัสดีครับผมแบงค์ Neta มิสเตอร์ดัมครับวันนี้พาทุกคนเข้ามาดู netav2 นะครับเปิดตัวแล้วในงาน motorshow ครั้งที่ 45 นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไปกันบ้างนะครับสำหรับภายนอกนี่เลยครับ Neta ให้มาแล้วนะครับสำหรับไฟหน้าแบบ LED นะครับ รุ่นก่อนเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับพร้อมกับเปลี่ยนกระจังหน้ามาด้วยนะครับ Starlight Grille นะครับก็เขาบอกว่าเป็นเหมือนดวงดาวท่องกาแล็กซี่นะครับอยู่ข้างหน้าตัวรถก็จะดูพรีเมียมขึ้นพร้อมตัดกับ ตัวเส้นโครเมียมด้านล่าง นะครับ มาพร้อมกันเลยกับด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีตัวเส้นโครเมียมมาให้ด้วย นี่ด้านล่างนี้นะครับ ยาวตั้งแต่ด้านหน้ารถนะครับมาถึงช่วงล้อด้านหลังเลยนะครับส่วนล้อยังเป็นแม็กลายเดิมอยู่ ที่เปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับก็จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังเปลี่ยนใหม่แทบทั้งหมดเลยนะครับก็คือไฟท้าย LED นะครับ จากซ้ายไปขวานะครับมีเส้นยาวมาเลย นะครับเปลี่ยนรูปทรงทั้งหมดเลยเปลี่ยนฝาท้ายเปลี่ยนกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายก็ยังมีแถบโครเมียมมาให้ นะครับทำให้รถเนี่ยดูพรีเมียมขึ้นจากตัวเก่า นะครับ หลักๆภายนอกเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสีใหม่นะครับที่เป็นสี baby blue นะครับเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นตัว Milk Tea นะครับเป็นสีชานมในรุ่น Smart ด้วยนะครับ มาดูภายในของ netav2 นะครับมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลยแต่ว่าคันนี้เป็นสีข้างนอกเป็นสีขาวนะครับข้างในก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าข้างนอกเป็นสีฟ้าหรือเป็นสีชานมเนี่ยเบาะภายในก็จะมีการเปลี่ยนไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนไปเลยนี่นะครับก็จะเป็น interface ของตัวหน้าจอขนาด 14.6 นิ้วที่เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ดูพรีเมียมขึ้นแล้วก็รุ่นใหม่เนี้ยเพิ่ม Apple CarPlay เข้ามาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ โทรศัพท์ iPhone ก็สามารถเสียบสายเล่นได้เลย นอกเหนือจากนั้น เขาบอกว่าวิทยุของหน้าจอ interface ใหม่เนี้ยมีสัญญาณวิทยุที่ดีขึ้นไม่ได้ซ่าเหมือนรุ่นที่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะจริงไหม แต่สิ่งที่เราเห็นเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับก็จะมีสัญญาณเตือน คนนั่งนะครับที่ไม่รัดเข็มขัดอยู่บนนี้เลยไม่ได้เตือนเฉพาะด้านหน้าคนขับอย่างเดียวแล้วเตือนหน้าจอเครื่องเสียงด้วย แล้วก็เลื่อนเมนูลงมานะครับมีปรับบลูทูธเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ช่อง wireless charge อันนี้ที่เพิ่มมา wireless charge จะอยู่ด้านล่างบริเวณใต้หน้าจอ นะครับเวลาจะใช้งานเนี่ยก็กดเปิดจากตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วก็เอาโทรศัพท์เข้าไปวางได้เลย มีธีมสีเข้มสีอ่อนได้ แล้วก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ลดแสงนะครับหรือว่าจะตั้งเป็นอัตโนมัติก็ได้ แล้วก็มีศูนย์แจ้งเตือนเหมือนคล้ายๆโทรศัพท์เราเวลามีแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะแสดงตรงนี้เลยนะครับถ้าเราจะล้างก็กดล้างได้เลยนะครับ อันนี้เปิดไว้ แล้วก็หน้าจอปกตินะครับก็จะ เป็นหน้าจอนี้มัลติมีเดียท้องถิ่นก็เป็นวิทยุ Apple CarPlay โทรด้วยบลูทูธก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะผมเปลี่ยนก่อนโอเคแล้วก็รถของฉันก็จะเป็นการ setting ค่าต่างๆในรถนะครับการ setting โหมดการขับขี่โหมดปกติโหมดสปอร์ตยังมีอยู่โหมดจอดรถโหมด One Pedal นะครับ ค่าดึงพลังงานกลับนะครับที่หรือเรียกว่าเคอร์น้อยเคอร์กลางเคอร์มากนะครับให้เบรกแรงแบบไหนนะครับ ESC นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับระบบเตือนความเร็ว นะครับแล้วก็โหมดการสตาร์ทรถยนต์ยังมีเหมือนเดิมนะครับโหมดปกติโหมดมือใหม่หรือว่าจอดนิ่งถ้าเมื่อก่อนก็จะเป็นโหมดสถิต นะครับไฟหน้าปรับความสูงความต่ำได้นะครับแล้วก็จะเป็นเปิดปิดไฟหน้านะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Follow Me Home นะครับ30 60 90 120 สามารถตั้งได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับเมื่อก่อนเสียงเราปรับจากด้านบนเนาะในนี้ก็จะมาอยู่ในนี้เลยนะครับปิดเสียงเสียงเทคโนโลยีแล้วก็เสียงเครื่องยนต์ตอนนี้มีเสียงเครื่องยนต์เพิ่มมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปลองขับดูนะครับ แล้วก็โหมดการค้นหารถไฟเตือนหรือว่ามีเสียงด้วยนะครับระยะเวลาการค้นหารถกี่วินาที แล้วก็มี wireless charge มาเปิดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นการ setting ต่างๆ reset ตรวจสอบแรงดันลมยางเวลาเราเติมลมแล้วเนี่ยให้มา reset ตรงนี้ได้โหมดลากจูง reset ข้อมูลการขับขี่เปลี่ยนข้อมูลการขับขี่ได้หมด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการชาร์จนัดหมายการชาร์จนะครับ AC นัดหมายกี่โมง ได้บ้างก็ปรับได้นะครับ สุดท้ายเป็นข้อมูลของตัวรถนะครับ ก็จะอัตราการสิ้นเปลืองแหละครับว่าเปลืองมากเปลืองน้อยยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าระบบ ต่างๆของหน้าจอนะครับไม่มีอะไรแล้วก็ด้านล่างก็จะเหมือนเดิมเลย ก็คือเปิดไฟหน้าเป็น auto ได้มี one pedal มี ที่เป็นเคอร์แรงเคอร์เบาอะไรเงี้ยครับปรับตรงนี้ได้เปิดฝาท้ายที่ปัดน้ำฝนหลังเปิดตรงนี้ นะครับแล้วก็ฉีดน้ำปัดน้ำฝนแหล่งจ่ายไฟภายนอก V2L นะครับก็ยังมีอยู่ มี auto hold ให้นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็แอร์กดได้เลยนี่แอร์ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราปิดก่อน แล้วก็มีโหมดของแอร์นะครับมีไล่ฝ้าหลังมาให้แล้วก็อากาศหมุนเวียนนะครับ แล้วก็หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เป็นวิทยุต่าง ก็ปรับเปลี่ยนเยอะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น Light นะครับ ก็จะไม่มีพวกระบบ ความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด 8 ระบบนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่น Smart เนี่ยตรงนี้จะมีนะครับปุ่มอีก 2 ปุ่มใช้ร่วมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ตั้งระยะห่างจากรถข้างหน้าเนี่ยได้ 5 ระดับเลย ก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่คันนี้เป็นรุ่น Light ก็จะใกล้เคียงกับ V เดิม แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทดลองขับดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนภายในเนี่ยแตกต่างกันประมาณนี้ครับ และนี่คือภายในสี two-tone ของรุ่น Smart นะครับภายนอกสี Baby Blue นะครับ หรือว่าสีฟ้านะครับ ก็จะ เป็นเบาะหนัง สีขาวตัดสีฟ้ารวมถึงตรงพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็ข้างประตูด้วย ในส่วนของ trim ด้านหน้าของคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีเหมือน มุก นะครับ มุกเล็กๆนะครับ อยู่ในตัวเนื้อของสีนะครับ ก็จะ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในอีกสีหนึ่งนะครับ ที่เป็นภายนอกสีชานม ภายในจะสีอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่ก็เป็นภายในอีกสีหนึ่งนะครับสำหรับรถภายนอกที่เป็นสีชานมนะครับ ภายในจะเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับ ก็คือในส่วนที่เราสัมผัสเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็อย่างเช่นหัวหมอนหรือว่าด้านหลังของตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ รวมถึงด้านข้างของประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาว พวงมาลัยก็เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ trim ด้านหน้าของคอนโซลนะครับ ก็จะเหมือนกับคันที่เป็นคันสีฟ้าครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกอีกทีนึงนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ และในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ Neta V2 ก็เปิดทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกจะเป็นรุ่น Light นะครับ ราคา 549,000 บาทนะครับ มีทั้งหมด 4 สีนะครับ สีขาว สีเทา สามารถส่งมอบได้ภายในเดือนเมษายนนี้เลยนะครับ แล้วก็อีก 2 สีนะครับที่เป็นสี special นะครับ จะเป็นสีชมพูซากุระ pink นะครับ แล้วก็สีเขียว Moonlight นะครับ สามารถส่งมอบได้ภายในเดือนมิถุนายน ในส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นรุ่น Smart ราคา 569,000 บาท จะมีทั้งหมด 4 สีเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นสีขาว สีเทาสามารถส่งมอบได้เดือนเมษาเลยนะครับ ส่วนอีก 2 สีที่เป็นสีพิเศษเปิดตัวใหม่นะครับ สี Milk Tree นะครับที่เป็นสีชานม หรือจะเป็น Baby Blue นะครับสีฟ้าสามารถส่งมอบได้ภายในเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถทักแบงค์มาได้เลยนะครับ ในช่องทางทุกช่องทางของ Neta มิสเตอร์ดัมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ Line@ นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากจะมาดูรถตัวจริงสีจริงในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ สามารถทักมาหาแบงค์ได้เลย แบงค์มีบัตรฟรีให้ลูกค้าเข้างานได้ฟรีๆเลยนะครับ แล้ววันนี้แบงค์ต้องลาไปก่อนนะครับ กับเจ้านี่เลยครับ Neta V2 นะครับผม